สวัสดีค่ะ <clears throat> สวัสดีนะคะ ก็วันนี้วันจันทร์อีกแล้วนะคะ ก็มาเจอกับคุยให้คิดกับณิชากรนะคะ ก็เป็นสภากาแฟที่ พยายาม ที่จะ มาพูดในเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ ก็ทำคลิปนะคะ ติดตามได้ในช่อง YouTube นะคะของณิชากรนะคะ ก็ The Life Secret นะคะ ก็เคยมีเพจไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้มีเวลาที่จะมานั่งคุยพูดกันนะคะ วันนี้น้องมีอะไรนะคะ วันนี้ก็กินกาแฟ เหมือนเดิมนะคะ <laughs> วันนี้ก็ จะ ยังอยู่ที่สุพรรณนะคะ ก็อากาศดี นะคะ เมื่อเช้านี้ดูข่าวก็คือทางซูโม่กิ๊กนะคะคุณปาวลีนะคะ ลูกสะใภ้ของคุณซูโม่กิ๊กนะคะ ก็จะ มาสร้างบ้านที่สุพรรณแล้วนะคะ จะมา เป็นเขยลูกชายเป็นเขยสุพรรณนะคะ ก็จะมาอยู่สุพรรณนะคะ สุพรรณเนี่ยเป็นเมืองที่ดีนะคะ หมายความว่า ทุกจังหวัดก็น่าอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่า คนดีศรีสุพรรณเคยได้ยินไหมคะ สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่มี ถ้าพูดในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย คือเรามีแค่แหล่งอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ ปลูกผักปลูกหญ้าทำนา นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีในส่วนของ ไม่ได้มีทะเลภูเขาน้ำตกที่ใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกิดรายได้แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่สุพรรณสิงห์บุรีอ่างทองนะคะ ก็ ต้อง ทำการเกษตรทำไร่ทำสวนนะคะ อย่างที่บอกวันนี้นะคะก็ อยากจะมาดูในเรื่องของ เรื่องนโยบายนะคะที่ทางของพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกไปนะคะ แล้วก็ของลุงตู่นะคะ เมื่อวานนี้น้องก็ได้ลองเอาไปลงใน TikTok นะคะ ดูซิว่านโยบายของทั้งสองพรรคเนี่ยจะพรรคไหนจะได้รับความนิยม มากกว่ากันนะคะ ในกลุ่ม TikTok เนี่ยในเชิงการตลาดนะคะ เราจะมองนโยบายต่างๆ หรือว่ากลุ่มลูกค้าของ TikTok เนี่ยเป็นลูกค้าของกลุ่มที่เป็น generation ที่ประมาณ15 ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่า 12-13 ปีนี้ก็เริ่มเล่นกันแล้วนะคะ จนไปถึง 60 70 80 เลยนะคะ ตอนนี้นะคะสังคมเปลี่ยนไปคนที่สูงอายุผู้ใหญ่นะคะ ที่สังคมจะคาดการณ์กันว่าคนปลดเกษียณนะคะ กลับมาอยู่บ้านจะเหงาต้องมีสวนมีอะไรให้เขาทำนะคะ ตอนนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ หรือว่าการเลี้ยงลูกการเลี้ยงเด็กหรือการอยู่บ้านเนี่ย ที่บ้านก็มีหลานนะคะ ก็ มีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์นะคะ ก็เขาก็ค้นคว้าไปนะคะ ตอนที่นี้ไปอยู่ต่างประเทศเด็กต่างประเทศก็ คือเราในโรงเรียนเนี่ยมัน การสอนการศึกษาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นวิชาที่มีความสำคัญในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือคณิตศาสตร์แหละ คุณต้องบวกเลขได้แหละ สูตรคูณแหละ2คูณ2 2 1 2 2 2 4 ใช่ไหมคะ เหมือนสมัยก่อน แล้วก็ในส่วนของ วิทยาศาสตร์ วิชาสังคม วิชาประวัติศาสตร์ นะคะ วิชาที่จะทำให้ ใช้ชีวิตพื้นฐานแล้วก็เข้าสังคมได้เข้าใจสังคมในความเป็นไป ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะแต่ละสังคมแต่ละ ธุรกิจแต่ละอาชีพนะคะ ก็จะมีสังคมที่แตกต่างกันนะคะ ก็จึงเป็นพื้นฐาน ฉะนั้นความต่อยอดของYouTube หรือว่าการศึกษาในส่วนของอินเทอร์เน็ต หรือว่าออนไลน์ต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้คนที่มีความสนใจนะคะ ในงานนั้นๆเนี่ยก็จะสนใจแล้วก็จะไปเลือกศึกษาแล้วก็เข้าชมด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าต้อง มีการคุยกันเลือกความชอบ เราจะรู้ได้ไงว่าอะไรคือความชอบของเรา เราจะรู้จากเราเปิด YouTube มาเปิด Facebook มานะคะ ถ้าใครเปิดมาแล้วก็มาเจอน้องทุกวันอย่างนี้นะคะ น้องก็สัญญาว่า จะพยายามเคลื่อนไหวนะคะ เรียกว่าทำ Facebook ของน้องเนี่ยให้ Active นะคะ Active ก็คือ ให้มันเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่ให้มันตาย ไม่ให้มันนิ่งนะคะ หลายๆคนเนี่ยแต่ละอาชีพก็จะมีความคิดเห็นและก็มุมมองเหมือนกัน บางคนก็ชอบพูด บางคนก็ชอบเงียบ บางคนก็ชอบดู บางคนก็ชอบสื่อสาร บางคนก็ชอบแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ ทีนี้ การที่เข้ามาเป็นแฟนคลับ หรือว่าเข้ามาไปดูเนื้อหาข้อมูลต่างๆ เช่น น้องจะเข้าชอบ ทุกเช้าจะชอบไปฟังนิ้วกลมพูดนะคะ เมื่อประมาณปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วเนี่ย พอฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราเริ่มเข้าใจรู้จักคนคนนั้นเนี่ย เราก็จะเริ่มค่อยๆ ไปหาคนใหม่ละ คนที่อยากศึกษานะคะหรือว่าคุณสัญญาคุณากร หรือว่า The Standard นะคะ หรือว่าคุณพศินนะคะ แต่ก่อนนี้จะฟังติดงอมแงมเลย ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้ว เหมือนอ่านหนังสือของเขามาเป็นร้อยเล่มแล้วค่ะ คุณหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยค่ะ เราก็จะรู้จักเขาพูดมานิดเดียวนะคะ คุณเปลวสีเงิน เวลาเขียนการเมืองใช่ไหมคะ หรือว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นรายการคุยให้คิดเนี่ย ฟังเวลาสมองเรานะคะ เก็บความรู้ เก็บข้อมูลมาเยอะๆ รู้จักสไตล์หรือว่า character หรือว่าสไตล์ก็คือรู้จักตัวตนนะคะ อย่างคนที่มาติดตาม Facebook หรือว่ามาฟังของน้องใน TikTok นะคะ ก็จะรู้ว่าเออนี่พื้นฐานของเขาจบอย่างนี้เรียนอย่างนี้ จบเมืองนอกเคยทำ Google หรือว่าเคยทำงานต่างประเทศมีวิธีมุมมองความคิดที่แตกต่างกับคนไทยยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักคุยกับเขาไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจระบบ mindset หรือความคิดก็อย่างที่บอกอยากรู้จักใครอยากรู้จักอะไร ต้องใช้เวลากับสิ่งนั้นนะคะ เราจะรู้จักเขาดีขึ้น เราจะไม่รู้จักอย่างประสบการณ์การเมืองน้อง 4 ปีใช่ไหมคะ ก่อนที่จะมา 4 ปีเนี่ย เราจะไม่รู้จักเลยนะคะ ว่าคนในพรรคเนี่ยเป็นคนอย่างไร หรือว่าทำอะไร ใครทำอะไร ใครมีความสามารถด้านไหนนะคะ แรกๆเนี่ยทุกคนก็จะดีต่อกันนะคะ ยิ้ม เพราะว่าเรายังไม่รู้จัก ตัวตนที่แท้จริงคือข้างหลัง หรือว่านิสัยของคนคนนั้น หรือว่าความต้องการที่แท้จริง พฤติกรรมคำพูดเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหมคะ คนที่รู้จักกันใหม่ๆในสังคมเนี่ยก็ควรจะระวังตัวนะคะ อย่าไว้ใจมาก เราจะต้อง Nice nice friendly nice ก็คือดีนะคะ สังคมไทยก็คือสังคมที่ ยิ้มแย้มแจ่มใส สยามเมืองยิ้มใช่ไหมคะ nice friendly ก็คือมีมนุษยสัมพันธ์พูดคุยนะคะ แต่ว่าอย่าไว้ใจมากนะคะ ตอนนี้มันมี มิจฉาชีพนะคะ คนที่เข้ามาโกงเราหรือว่าเข้ามาเอาเปรียบเราเนี่ย ก็เป็นคนกันเองทั้งนั้นแหละค่ะที่รู้จักกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อน สนิท พี่น้องหัวหน้า นะคะ เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่มีตำแหน่งต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าหมายความว่าคนคนนั้นเขามีตำแหน่งแล้วเขาเป็นคนไม่ดีไม่ได้นะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าตอนนี้ อย่างมีเรื่องของพรรคการเมืองหนึ่งนะคะ สายเขียวที่กำลังโดนชูวิทย์ถล่มอยู่นะคะ วันนี้ก็จะไปแจ้งกกต.แล้วใช่ไหมคะ แจ้งยุบพรรค นะคะ เพราะว่าที่ดินเขากระโดง นะคะ เป็นที่ดินของการรถไฟแล้วก็เป็นที่ดินของรัฐนะคะ ทนายเดชาก็ออกมาพูดว่า เนี่ยมันเป็นที่ดินของประชาชนนะคะ จริงๆนะคะ ถ้าคดีนี้นะคะ นี้มีความคิดเห็นว่าถ้าที่ดินนี้เป็นที่ดินของรัฐและตีความว่าเป็นที่ดินของประชาชนนะคะ บริษัทที่โกงที่ดินเขากระโดงหรือว่าโกงที่ดินต่างๆนะคะ สามารถจะถูกฟ้องโดยประชาชน 66 ล้านคนในของประเทศไทยนะคะ แต่ละคดีแต่ละคดีคดีสมมติคดีอย่างต่ำมา 20,000 ก็คูณเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นการตีความกฎหมายที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นต้องเอาจำนวนประชากรที่เสียภาษีนะคะของประเทศนี้นะคะ หรือว่าเอาจำนวนประชากร resident นะคะของประชากรในประเทศนี้เข้ามาคำนวณด้วยว่า ต่อไปนี้นะคะคนที่โกงชาติหรือว่าโกงที่ดินโกงคอร์รัปชันเนี่ย จะถูกคูณด้วยจำนวนประชากรของคนทั้งประเทศ อันนี้คิดเล่นๆนะคะว่าทำยังไงจะให้หวาดกลัวนะคะ หลายๆคนใน Facebook ก็เสนอมาว่าควรจะมีการรัฐประหารประหารชีวิตสำหรับคนที่คอร์รัปชันหรือโกงประเทศนะคะ ตอนนี้ก็หนักหน่วงนะคะ ก็คงจะเข็ดหลาบแล้วก็สำหรับนักการเมืองนะคะ ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ถนัดนะ กันมากเลยนะคะ อย่างน้องเนี่ยก็สนับสนุนนะคะ เป็นกองเชียร์ที่ดีนะคะ ของพรรคการเมืองก็ เชียร์ทุกคนที่เป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าสังกัดพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือพรรคอะไรก็แล้วแต่ คือในทุกพรรคมีคนดีและไม่ดี และในทุกที่ก็มีคนที่อยากทำงานให้กับบ้านเมืองหลายๆอย่างนะคะ ก็เชียร์ทุกคนที่เป็นคนดีนะคะ แต่อาจจะออกตัวไม่ได้นิดนึง แต่ก็แอบเชียร์นะคะ ให้กำลังใจทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่า ในส่วนของนโยบายของ พรรคการเมืองต่างๆ ตอนนี้มันไม่มีนโยบายที่จะสามารถทำให้เกษตรกรมีรายได้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะ มันมีแต่นโยบายแจกนะคะ นี่คิดง่ายๆ ถ้าสุพรรณบุรีนะคะ หรือว่าภาคกลางใครลงพื้นที่ก็ ควรจะแปรรูปสินค้านะคะ วัตถุดิบที่เป็นผักผลไม้นะคะ แล้วก็มาเพิ่มมูลค่า สร้างรายได้ อันนี้ก็คือจะต้องเอาคนที่เก่งการตลาด เก่งการขาย แล้วก็เก่งในเรื่องของการแปรรูปอาหารหรือว่า food science นะคะ เข้ามานโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังเป็นนโยบายที่เจาะกลุ่มมากเกินไป ยังไม่เป็นนโยบายที่สร้างเศรษฐกิจนะคะ ยังต้องหาทีมเศรษฐกิจเข้ามา แล้วก็หลาย ๆพรรคนะคะ ก็คิดว่ารอดูนโยบายของทีมเศรษฐกิจนะคะ ว่าจะเป็นยังไงที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศมากเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ภาพรวมนะคะ แต่ว่าต้องเป็น segment แต่ละชุมชนนั้นๆนะคะ เช่น OTOP จะเอาไปขายทำยังไงให้มันขายได้ ช่องทางอย่างไร ถ้าใครออกมาพูดอย่างนี้นี่ก็จะเชียร์เต็มที่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน คุยกันตอนเช้า คุยให้คิดกับณิชากร สวัสดีค่ะ ติดตามน้องด้วยนะคะ